ท้ายแล้วอะค่ะถ้าเกิดขออนุญาตนะคะถ้าสุดท้ายแล้วมันออกมาว่าเขาเป็นการทำร้ายตัวเองคิดว่าเขาโดนกดดันจากภายในไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะทุกอย่างที่เราพยายามร้องเรียนเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเขาถูกรังแกถูกกดดันเราถึงได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหลุดพ้นจากตรงนั้น แต่หนูก็ยังเชื่อว่าถึงแม้ว่าทาง เรือนจำจะพยายามบิดเบือนความจริง เปลี่ยนแปลงปกปิดหรือช่วยเหลือใครใดๆก็แล้วแต่แต่หนูยังเชื่อใน รัฐมนตรียังเชื่อใน กรมสิทธิต่างๆที่วันนี้เข้ามาช่วยเหลือเราหนูยังเชื่อว่าท่านทั้งหลายจะสามารถ ช่วยหนูกับพี่โจ้ได้เพราะว่าเราถูกรังแกจริงๆค่ะ
ยื่นไป คนเก่ายื่นไป2 ฉบับ เงียบคนใหม่ก็ยื่นไป2 ฉบับเงียบเรียกให้เราไปตกลงกับเขา ให้ถอนแจ้งความ แต่เราไม่อยากถอน เพราะจะเอาหลักฐานอะไรมาสู้เขาได้ เขาก็ต้องปกป้องคนในบ้านเขาเป็นแบบนี้
แสดงว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณแม่เองก็รับรู้มาโดยตลอด
ใช่ใช่ใช่แม่ก็สงสารลูกมาตลอด50 เซนมันจะผูกคอตัวเองยังไงแล้วไปผูกกับลูกกรงยังไง50 เซน